นี่รถไฟก็กำลัง เข้าเทียบชานชาลานะครับ สถานีสำโรง วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสวนหลวงร9อันนี้คือวิวการเดินทางนะครับ การสัญจรไปมาของผู้คนนะครับ ในวันหยุดที่สถานีสำโรงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู บรรยากาศที่ สถานีสวนหลวงร9เช่นกันนะครับ ครับวันนี้เราก็จะให้ดูนะครับ ว่า ผู้คนมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็คือวิวบนรถนะครับ ที่กำลังรอที่จะออก เพราะว่าเขาจะจอดประมาณ2 นาทีครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะไปขบวนนี้ครับแล้วเราจะไปลงที่สวนหลวงร9สัญญาณมารถปิดประตู ออกเดินทางแล้วครับไปแล้วครับ รถไฟฟ้านี่คือถ้าเป็นด้วยระบบไฟฟ้านี่คือพอการเดินทาง พอเขาสตาร์ทเนี่ยมันก็จะมีการ
สถานีต่อไป
ออกตัวแรงนิดหนึ่ง
ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ
ครับรถก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของ That although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, MRT Yellow Line suggests that you still wear a mask while ศรีเทพา Next station ศรีเทพา
วันนี้แดดดีครับ วิวน่าจะ ชัดเจนดี วันนี้ผู้คนมาใช้ก็เยอะนะครับในขบวน ก็เยอะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ วันนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ วันสุดท้ายวันที่2 กรกฎาคมแล้ว วันที่3ก็จะเก็บเงินแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not
เพราะว่ามันจบอยู่แค่นี้ เข้าใจใช่ไหมอ่ะ ใช่ ไปงาน แก่มากเราอะที่ไปลง เราจริงๆเราที่ไปลงสำโรง เราก็ไปต่อไปในนั้นเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ด้านในผู้สูงอายุคนพิการพระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women, or women wearing pregnancy tag, monks, the elderly. ขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchions. สถานีต่อไป ศรีอุดม Next station ศรีอุดม
ส่วนที่ผ่านมาก็มีตรงสีเอี่ยม สีเอี่ยมก็จะมีศูนย์ซ่อม บำรุงด้วยนะ สีเอี่ยมจะมีศูนย์ซ่อมบำรุง
สถานีต่อไป
ตอนนี้ก็
สวนหลวงร9
มาถึงสถานียอดฮิต
Next station สวนหลวงรามา9
ให้ดูตรง คือซอยอุดมสุข ก็คือคนค่อนข้างเยอะ ถ้าผ่านศรีอุดมมาแล้ว ครับ เดี๋ยวถ้าเป็นตามความคาดหมายก็คนก็จะลงเยอะเดี๋ยวให้ดูวิวก่อน
สวนหลวงร9สวนหลวงราม
นี่คือสถานีสวนหลวงร9นะครับ แล้วก็ บรรยากาศที่ รถไฟที่ผมมานะครับ แล้วก็มีคน ผู้โดยสาร ขึ้นไปแล้วนะครับไปถ่ายตอน เขาขึ้นไปทันตอนนี้ก็ รถพร้อมที่จะออกแล้วครับ ที่มาจากสำโรง และนี่ก็คือ วิวของการเดินทางของวันหยุดนะครับ วันนี้นะครับ วันอาทิตย์ ก็ คนก็มาใช้กัน เยอะพอสมควรครับ อันนี้คือวิวการทดลอง ใช้ MRT สีเหลืองนะครับ วันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็จะเก็บค่าโดยสารแล้วที่สถานี สวนหลวงร9ครับ เดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารที่ลงมาจากรถไฟนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารที่ ขึ้นรถไฟ เราก็จะเห็น ว่ามีคน ขามามากน้อยแค่ไหน ขากลับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขาไปลาดพร้าวมากน้อยแค่ไหน ขามาจากสำโรง มากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่สถานี ที่ทุกคนก็รู้จักดีนะครับสวนหลวงร9เพราะว่ามีห้างใหญ่ ให้คนมาเที่ยวมาช็อปนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกันในวันหยุดนะครับ อันนี้คือ บรรยากาศที่ สวนหลวงร9ครับ เดี๋ยวเราจะดู จนกว่าขบวนนี้จะออกจากชานชาลานะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับว่า เป็นยังไงนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้เอามาใช้เลยก็คือยังมีเวลานะครับ ถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับ ที่จะสามารถใช้ได้ ไม่มีค่าใช้จ่าย เก็บ บรรยากาศ การเดินทางต่อนะครับ ของที่สถานีสวนหลวงร9อันนี้เป็นขบวนที่2ที่เราเฝ้า ดูสถานการณ์นะครับก็ของวันนี้นะครับ วันทดลองใช้ วันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็จะเก็บค่าโดยสารแล้ว
Stand back and wait for the next train. Do not run or away from the platform. Thank you.
ถ้าไฟสีส้มมาก็ให้หยุดเลยนะครับหยุด กำลังมองออกไปข้างนอกนะครับว่า ด้านหลังของซีคอนนะครับ ภาพหลังเป็นสีเทา อันนี้คือราง รถไฟสายสีเหลืองนะครับซึ่งมีขบวนหนึ่งวิ่งเข้าโค้งอยู่ข้างหน้านั้น แล้วก็ภาพหลังเป็น เหมือนจะฝนตก ทางด้านนู้นนะครับ น่าจะเยอะอยู่ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ หน้านี้ก็คือหน้าฝน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถขบวนถัดไปไปหัวหมากนะครับ นี่คือบรรยากาศบนสถานีสวนหลวงร9ตอนนี้รถก็มาถึงแล้วนะครับตามหน้าจอบอกว่ารถ เข้าสถานีแล้ว นี่ครับ บรรยากาศ การท่องเที่ยวเดินทางวันนี้นะ
Next station กลันตัง ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
วันนี้ถ้าดูท้องฟ้านี่
ขอบคุณค่ะ
ฝนน่าจะตกทั่
Attention!
วไป
Please offer your seats to children, pregnant women, or women wearing pregnancy tags, monks, the elderly, disabled, or other passengers in more need. Thank you.
ตรงนี้ลงเอาไว้ตรงที่ศรีกรีฑานะครับ เพราะเราคาดว่าเราจะได้วิวสวยๆงามๆที่สถานี ที่สูงสุดนะครับ ของสายสีเหลือง อันนี้จะเป็นวิวที่วันนี้นะครับ ท้องฟ้าออกเป็นสีเทานะครับแล้วก็เมฆ เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนๆนะครับเมฆฝน วันนี้เรามาทดลองใช้ นะครับ MRT สีเหลือง ที่ จะให้บริการฟรีในวันนี้ครับเป็นวันสุดท้าย อันนี้คือวิวที่ มองลงไปจากสถานีศรีกรีฑานะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันอีกมุมหนึ่ง
กรุณาเข้าแถวตรงและวางสัมภาระนำเส้นเหลือง
นี่ครับ รางของ
พร้อมกับการผู้โดยสารในขบวนรถออกขอบคุณค่ะ
รถไฟฟ้าสีเหลืองนะครับ ข้าม เส้นทางต่างระดับนะครับ
Attention,
ที่มาจาก ชลบุรี
please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first.
และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงสูง นะครับเพราะ ว่าเขาข้ามถึง3ชั้นนะครับ
Thank you.
ก็ให้ดูวิววันนี้เป็นวิวที่แตกต่างก็คือ เป็นวันที่ ท้องฟ้า เหมือนแต่งแต้ม ไปด้วยสีเทานะครับ ก็คือเมฆฝนนั่นเอง อันนี้ครับอีกมุมมองหนึ่งนะครับบนสถานีศรีกรีฑานะครับ มองไปข้างล่างก็จะเห็นเหมือนมี สวนสาธารณะนะครับแล้วก็มี คนมาพักผ่อนหย่อนใจกัน ก็เป็นภาพที่ดูอบอุ่นนะครับ ที่สถานีศรีกรีฑาครับ สถานีที่สูงที่สุดนะครับ พอดีมีรถเข้ามาสถานีขบวนหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนี้ ที่มาจากลาดพร้าวนะครับมุ่งหน้าเข้าศรีกรีฑา เราก็จะไปดูวิวอีกมุมหนึ่งแล้วก็จะเดินทาง
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตูกรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป
กลับไปที่หัวหมากนะครับ
และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention! When you hear the door closing sound.
ตอนนี้เราจะออกจากสถานีก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยรับบัตรใหม่เข้ามา พอดีมาแวะที่สถานีศรี ต่อไปสำโรง มุ่งหน้าสำโรงแต่เราจะแวะหัวหมาก ที่จะแวะหัวหมากก็เพราะว่าเป็นสถานีที่เป็นจุดต่อ3สายนะครับของรถไฟก็คือมี รถไฟฟ้า2ก็คือ Airport Link กับสีเหลืองแล้วก็ ไฟสายตะวันออก แต่วันนี้ฝนตก ไปดูสถานการณ์หน่อยครับที่สถานีศรีกรีฑานี้ก็ มีละออง นิดหน่อย ด้านนี้สาดเข้ามาดูที่พื้นเนี่ยเป็นเงาเงา แล้วตอนนี้ก็รถไฟมาพอดีเราก็จะไปเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระทั้งสิ้น พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก ขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์และรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานี Next station หัวหมาก Interchange with Airport Rail Link and Eastern Line Railway. สาธารณะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks
ตอนนี้ กำลัง
has been relaxed for outdoor public areas,
ชะลอแล้ว ก็จะเข้า สถานีหัวหมากนะครับ
MRT Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health.
รถไฟกำลังข้าม ทาง พิเศษ ธนบุรี
Thank you for your cooperation.
แล้วก็ลดระดับลง เพื่อที่จะลอด Airport Link ในช่วงนี้ครับที่จะเป็นช่วงที่เป็น3ระดับ บนสุดเป็น Airport Link แล้วก็ สายสีเหลืองนะครับ แล้วข้างล่างสุดที่จะเป็น รถไฟสายตะวันออก
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
อันนี้เราก็จะมาสังเกตการณ์ที่สถานีนี้นะครับว่า
Attention, please mind the gap between train and platform.
มีความ หนาแน่นของผู้ใช้มากน้อยแค่ไหน เท่าที่ดูนี้ก็ น่าจะเยอะอยู่ สถานีหัวหมาก ก็จะเห็นครับพื้นเป็นเงาเงาก็คือวันนี้ฝนตกครับ ได้บรรยากาศ เย็นสบาย รถไฟออกไปแล้วครับ ครับและอันนี้ก็คือบนชานชาลาของสถานีหัวหมาก ผมว่าสถานีหัวหมากนี่น่าจะเป็นจุดที่ ถ้ามี จุดที่อยากจะแวะ หรือมีเรื่องที่อยากจะแวะผมว่าหัวหมากนี่ น่าจะ เมื่อเทียบกับศรีกรีฑานะครับ เพราะว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิด 24 ชั่วโมงที่นี่นะครับ ลองดู บรรยากาศข้างล่างไปด้วยนะ แล้วก็สกายวอล์ก ที่ทำ รองรับให้เราเดินลงไป ใกล้กับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย อันนี้ก็คือวิวอีกด้านนึงนะครับ ที่เราเห็น สูงๆนั่นคือ Airport Rail Link นะครับ เป็นรางของ Airport Rail Link แล้วก็ลอดมาก็จะเป็นของ MRT สีเหลืองนะครับ ที่เรามองเห็นตรงนี้นะ แล้วก็ถนนศรีนครินทร์วันนี้ก็ คับคั่งนะครับ และที่นี่คือสถานีหัวหมาก ในวันที่ทดลองใช้ ไม่มีค่าใช้จ่ายวันสุดท้ายครับ วันที่2 กรกฎาคม มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่มองเห็นทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ ทางเข้าไปเลย มีทั้งธนาคาร มีทั้งเซเว่นเซ่น มีร้านอาหารนะครับ ฟาสต์ฟู้ด สกายวอล์กที่ทอดยาวไปจนถึง จุดที่เราสามารถลงไปซื้อน้ำซื้ออาหารได้นะครับ นี่คือจุดที่มองจากสถานีหัวหมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขบวนนี้ครับ เพื่อที่จะไปลงที่ สวนหลวงร9น่าจะไปได้ ฝนตกวันนี้ น่าจะตกเยอะในกรุงเทพ ปิดท้าย ปิดท้ายการทดลองใช้1 เดือนเต็มๆ
สถานีต่อไปกลันตัน Next station กลันตัน ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please.
ครับสถานีที่กาลันตันก็มีธัญปาร์คสำหรับ มีธุระมาทำหนังสือเดินทางก็มาที่นี่ครับ สถานีกาลันตัน ธัญปาร์ค
ต่อไป ศรีนุช Next station ศรีนุช ศรีนุช ขบวนรถไม่ยืนพิงคานบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchion and hold straps. สถานีต่อไป สวนหลวงร9 Next station สวนหลวงรามา 9
วันนี้ฝนตกช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะ เจอ ผู้โดยสารเยอะไหมที่สถานีสวนหลวงร9นะครับ อันนี้คือขา เข้าสำโรง นี่ดูวิวหน้าซีคอนสแควร์
สวนหลวงร9สวนหลวงรามา 9
ก็ดูจากที่คนเดินข้างล่างแล้วก็ ยังหนาตาอยู่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ส นี่ก็คือบรรยากาศที่สถานีสวนหลวงร9ครับ ก็ถือว่า คนยังเยอะอยู่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยกรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป และห้ามเล่นหยอกล้อกันขณะรอรถ ขอบคุณค่ะ Attention! When you hear the door closing sound, please stand back and wait for the next train. Do not hug or play on the platform. Thank you.
ครับและนั่นก็คือบรรยากาศของ วันสุดท้ายนะครับ ในการทดลองใช้ แบบไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ที่สถานี สวนหลวงร9นะครับ ที่ขากลับไปสำโรง และนี่ก็คือ บรรยากาศในวันฝนตกที่หน้าซีคอนสแควร์ครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ